ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่สามตอนสู่สวรรคาลัย หยางหลิงจดจำออกว่าหญิงสาวนางนี้เป็นองค์หญิงยงฟุพอฟังว่าไทจือคิดไล่ล่าฆ่ากวาจิวก็ไม่คำนึงถึงการคารวะต่อองค์หญิงรีบกล่าวขึ้นว่าไทจืออยู่ที่ใดเตี้ยนเซี่ย รีบนำข้าพเจ้าไปองค์หญิงยงฟุรีบนำหยางหลิงอ้อมผ่านแคร่เถาวัลย์ไปขันทีน้อยที่ถ่ายทอดราชโองการเห็นหยางหลิงวิ่งจากไปถึงกับลืมตาค้างครุ่นคิดขึ้น ใต้เท้าท่านนี้ไฉนนิยมขัดราชโองการ เห็นองค์หญิงหยงฟุนำหยางหลิงไปได้แต่ติดตามไปหยางหลิงพอผ่านทางระเบียงแถบหนึ่งเห็นที่ห่างไปชุมนุมด้วยขันทีนางกำนันสิบกว่าคนไทจือจูโฮ่เจ้าหน้าแดงก่ำมือถือกระบี่เล่มหนึ่งยืนอยู่หน้าภูเขาจำลองด้านตรงข้ามยืนไว้ด้วยบุรุษอายุสามสิบเศษผู้หนึ่งองค์หญิงหยงฟุกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าหยางเจียงจวินรีบห้ามปรามหวงทรงไว้พระยาโซ่หนิงโหพอออกจากตำหนักพระบิดาหวงทรงก็แย่งชิงกระบี่ของราชองครักษ์ไล่กวดตามมาถึงที่นี้หยางหลิงรีบแสดงตนออกไปร้องบอกว่าไทจือเตี้ยนเซี่ยอย่าได้วู่วามไปจูโฮ่เจ้าหันขวับมาตามเสียงตวาดว่าผู้ใดปากมากเราจะฆ่าสายตาก็เหลือบแลเห็นหยางหลิงต้องงงงันวูบจากนั้นเปลี่ยนเป็นกล่าวว่าหยางซื่อตูท่านมาได้พอดีรีบช่วยเราจับตัวโจรกบฏนี้ไว้พญาโซ่หนิงโหฟังว่าผู้มาเป็นหยางซื่อตูก็บังเกิดความยินดีนี่เป็นคนที่ฮองเฮาเหนียงเหนียงเคยช่วยชีวิตไว้ไม่ว่าอย่างไรสมควรตอบแทนมันจึงรีบกล่าวขึ้นว่าหยางซื่อตูช่วยเราด้วยเราคือโซ่หนิงโหจางเฮ่อหลิง จูโฮ่เจ้าร้องเผยกล่าวว่าเจ้าโจรกบฏ ไม่ว่าผู้ใดก็ช่วยท่านไม่ได้ปล่อยให้เราประหารในกระบี่เดียวไม่เช่นนั้นเราไทจือต้องฆ่าท่านทั้งครอบครัวหยางหลิงฉุดดึงจูโฮ่เจ้าไว้กล่าวว่าไทจือท่านถือกระบี่ไล่ล่าฆ่าโหแหย่ท่านเจ้าพระยา ผู้หนึ่ง เรื่องราวพอแพร่ออกไปเหล่าขุนนางต้องไม่ยอมเลิกราโซ่หนิงโหที่แท้ทำอะไร จูโฮ่เจ้ากล่าวอย่างเครียดแค้นว่าหยางซื่อตูเมื่อครู่เราเป็นห่วงฟู่หวงพระบิดาจึงรุดมาเข้าเฝ้าฟู่หวงเราหลับไหลบนเตียงโจรกบฏนี้กับจางเอียนหลิงยืนอยู่ที่มุมตำหนักซุบซิบสนทนากันอย่างยิ้มแย้มนี่ยังพอทำเนามันกลับหยิบฉวยมงกุฎฮ่องเต้สวมลงบนศีรษะท่านเห็นว่าควรประหารหรือไม่ หยางหลิงรับฟังจนสะดุ้งเฮือกหนึ่งมงกุฎฮ่องเต้ถือเป็นสัญลักษณ์สูงสุดเจ้าชีวิตเพียงอาศัยความผิดนี้สามารถกล่าวโทษพระยาโซ่หนิงโหคิดกบฏได้หยางหลิงเหลือบมองจางเฮ่อหลิงแวบหนึ่งเห็นมันหน้าซีดเผือดสองมือสั่นระริกจึงกล่าวกับไทจือว่าไทจือเตี้ยนเซี่ยเอ่ยถึงความผิดมันสมควรฆ่าแต่ต้องโทษตามกฎของราชสำนักหากท่านประหารโหแย่ผู้หนึ่งภายในวังผู้ที่ไม่ทราบความจริงต้องปล่อยข่าวลือวุ่นวายอย่าว่าแต่ฝ่าบาทโปรดโหแย่หากว่าเรื่องนี้กระทบถึงพระอาการของฝ่าบาทจะทำอย่างไรตอนนี้ยังคงคำนึงถึงพระสุขภาพของฝ่าบาทเป็นสำคัญจูโฮ่เจ้าได้ยินมันเอ่ยถึงพระบิดาค่อยได้คิดกล่าวว่าใช่แล้วมันพอเห็นเราก็หลบหนีออกมาขณะที่เราไล่กวดตามฟู่หวงพอดีตื่นขึ้นมาเราต้องกลับไปดูฟู่หวง มิให้ฟู่หวงเป็นห่วง กล่าวจบแล้วทิ้งพระยาโซ่หนิงโหมือหนึ่งถือกระบี่มือหนึ่งฉุดดึงหยางหลิงวิ่งไปยังพระตำหนักเฉียนชิงพระยาโซ่หนิงโหไม่ทราบว่าไทจือกล่าวอันใดต่อหยางหลิงเห็นหยางหลิงบอกกล่าวไม่กี่คำก็เกลี้ยกล่อมไทจือจากไปตนเองเป็นกัวจิวยังสู้คนนอกผู้อื่นไม่ได้ต้องสะบัดแขนเสื้อรุดไปยังตำหนักคุณหนิง ตอนนี้ไทจือได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจี้ยนกัวซึ่งเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินแทน มิต้องกราบทูลก็เข้าเฝ้าได้หยางหลิงถูกจูโฮ่เจ้าฉุดดึงเข้าหอตรงน่วนในพระตำหนักเฉียนชิงเห็นหงจื้อฮ่องเต้ ทรงหนุนพระเขนยทอดพระเนตรมาที่ประตูหยางหลิงไม่กล้าชมดูมากความรีบคุกเข่าลงร้องขานว่าเฉินหยางหลิงถวายบังคมฝ่าบาท หงจื้อฮ่องเต้เพิ่งตื่นจากบรรทมพอดีกับพระยาโซ่หนิงโหกับไทจือรีบรุดจากไปยามนั้นพบว่าหยางหลิงรุดมาเข้าเฝ้าจึงไม่รีบร้อนรับสั่งต่อไทจือเพียงตรัสต่อหยางหลิงว่าลุกขึ้นหยางชิง ซึ่งหมายถึงขุนนางแซ่หยางเพิ่งรับราชการทหารไม่นาน มีลักษณะอันองอาจข้าปลาบปลื้มประโลมใจยิ่ง หยางหลิงน้อมกายกล่าวขึ้นว่า ขอบพระทัยฝ่าบาทชมเชยเฉินได้รับราชโองการให้ฝึกไพร่พลไม่กล้าเพิกเฉยเฉยชาแต่ว่าจนบัดนี้ยังไม่ได้สร้างผลงานเป็นที่ผิดหวังของฝ่าบาทเฉินละอายใจยิ่ง หงจื้อฮ่องเต้แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่า หยางชิง ไม่ต้องถ่อมตน วิธีการฝึกไพร่พลของท่านเห็นผลทันตา <coughs> ข้าพึงพอใจยิ่ง ท่านมาได้ประเสริฐ ให้ติดตามเหมียวขุยไปรับมอบหวังต้องห้ามเถอะ หยางหลิงรู้สึกเหนือความคาดหมายมันความจริงเข้าใจว่าหงจื้อฮ่องเต้คงต้องทดสอบมันเที่ยวหนึ่งระหว่างทางจึงเตรียมตัวไว้คิดไม่ถึงฮ่องเต้เจ้าชีวิตไม่ตรัสถามก็ให้มันรับมอบวังต้องห้าม เห็นเหมียวขุยที่ข้างประตูขานรับพระราชกระแสได้แต่คำนับแล้วล่าถอยออกไปรับมอบวังต้องห้ามจากเหมียวขุย จูโฮ่เจ้าที่ข้างพระแท่นบรรทมต้องกล่าวอย่างสงสัยใจว่า ฟู่หวงท่านบอกให้เมตตาต่อขุนนาง ทั้งยังให้หยางซื่อตูเป็นขุนนางคนสนิทของผู้บุตรเหตุใดจึงไล่มันไปรับตำแหน่งอื่น หงจื้อฮ่องเต้ตบพระแท่นบรรทมให้ราชโอรสนั่งลงจากนั้นรับสั่งว่า ลูกเรา ปูนบำเหน็จลงโทษต้องมีขอบเขต หากปูนบำเหน็จเกินไปไม่รู้สำนึกบุญคุณ ลงโทษเบาไปไม่รู้จักหลาบจำ หยางหลิงเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว จนถูกเหล่าขุนนางจับตาดู หากโปรดปรานเกินไป หาใช่เรื่องดีไม่ พลางก็กุมมือราชโอรสไว้ตรัสสืบต่อ มันเป็นขุนนางเก่าของวังตะวันออก ตอนนี้ดูแลวังหลวง หลังจากที่ลูกเราขึ้นครองราชย์ จะมีความดีความชอบในการสนับสนุนเจ้าชีวิตองค์ใหม่ เมื่อถึงเวลาค่อยให้ลูกเราทำการแต่งตั้ง จูโฮ่เจ้าพอฟังต้องกล่าวอย่างประวันลนลานว่าฟู่หวง ไฉนกล่าวเช่นนี้ท่านหงจื้อฮ่องเต้กลัวราชโอรสเศร้าเสียใจจึงตรัสบทไปว่า ลูกเรา เมื่อครู่เราตื่นขึ้นมา เห็นเจ้าไล่ตามกวาจิวออกไป มีเรื่องอันใดหรือ จูฮ่อเจ้าขุ่นแค้นขึ้นมา กราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบ หงจื้อฮ่องเต้ต้องทรงพระสวนออกมา รับสั่งขึ้นว่า <laughs> ลูกเรา ใหญ่ต้องใส่ใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้โซ่หนิงโหสะเพร่าเลินเล่อยังสำเร็จกิจการใหญ่ได้หรือเอ่ยถึงเพศภัยของลูกเราหาใช่อยู่ในราชสำนักไม่ จางฮองเฮาพอได้รับรายงานจากพระยาเจี้ยนชังโหจางเอียนหลิงก็รีบนำนางกำนันรุดมาช่วยเหลือพอดีทอดพระเนตรพบว่าพระยาโซ่หนิงโหจางเฮ่อหลิงเข้าพระตำหนักมาค่อยคลายพระทัยลงรับสั่งให้นางกำนันทั้งหมดล่าถอยไปจางฮองเฮามีพระชนมายุสามสิบเศษความจริงมีสิริโฉมงดงามบวกกับทรงดูแลสุขภาพถึงแม้ทรงคลอดบุตรธิดาหลายคนดูไปยังคล้ายมีพระชนมายุยี่สิบเศษเมื่อทรงยืนอยู่กับองค์หญิงหยงฟูกับคล้ายเจียเม่ยพี่สาวน้องสาวคู่หนึ่ง จางฮองเฮาอภิเษกสมรสกับหงจื้อฮ่องเต้สิบกว่าปีมีความผูกพันลึกซึ้งทรงทราบว่าพระสวามีไม่มีพระชนมายุยืนยาวระหว่างนี้จึงทรงทุกข์โทมนัสยามนี้พี่น้องทั้งสองยังก่อเรื่องอีกอดกลิ้วอยู่บ้างมิได้สองพี่น้องความจริงได้รับคำชี้แนะจากฮองเฮา ให้มาเยี่ยมพระอาการฮ่องเต้แสดงออกถึงความจงรักภักดีของขุนนางหงจื้อฮ่องเต้ทรงอ่อนเพลียรับสั่งไม่กี่คำก็ทรงไม่หลับไปสองพี่น้องไม่สะดวกกับการล่าถอยจึงยืนสนทนาที่มุมตำหนัก จางเอียนหลิงเห็นหงจื้อฮ่องเต้ทรงพระประชวรหนักกล่าวว่าหลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคตอำนาจของตระกูลจางจะลดทอนลงจางเฮ่อหลิงกลับไม่หวั่นวิตกเห็นว่าต่อให้ฮ่องเต้สวรรคตเจ้าชีวิตองค์ใหม่ยังมีศักดิ์เป็นหลานส่วนเม่ยเม่ยพระคณิษฐาขึ้นเป็นไทเฮาพระชนนียังมีอันใดน่าวิตกด้วยจางเฮ่อหลิงกล่าวว่าเออตี้น้องรองไม่ต้องหวั่นวิตก หากฝ่าบาทสู่สวรรคาลัยจริงเราสองพี่น้องจะมีอำนาจมากกว่าเดิมตอนนี้ตำแหน่งผู้ดูแลค่ายเสินจีไม่ใช่ว่างลงหรอกหรือพวกเราจะไปยังค่ายเสินจีเราเป็นผู้ดูแลค่ายท่านเป็นรองแม่ทัพเท่ากับกุมกำลังทหารหลายหมื่นอยู่ในมือยามลำพองลืมตนบนโต๊ะจัดวางมงกุฎฮ่องเต้จึงหยิบขึ้นมาสวมลงบนศีรษะหัวร่อฮิฮะกล่าวว่าเมื่อถึงเวลานั้นทั่วทั้งแผ่นดินนอกจากฮ่องเต้ก็เป็นเราสองคำพูดที่กล่าวจากปากเราสองพี่น้องมีข้อแตกต่างจากพระราชกระแสฮ่องเต้หรือกล่าวไปประจวบเหมาะนักไทจือจูโฮ่เจ้าพอดีมาถึงหอตรงนวลเห็นกวาจิวใหญ่สวมมงกุฎฮ่องเต้ไว้ถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลเห็นจางเฮ่อหลิงหลบหนีออกจากหอจึงชักกระบี่ของราชองครักษ์ไล่กวดตามไป ยามนี้จางฮองเฮาทรงพบว่าเกอเกอพี่ชายปลอดภัยจึงตรัสด้วยความกลิ้วว่าพวกท่านสะเพร่าไปแล้วไหนเลยสวมมงกุฎฮ่องเต้ได้หากฝ่าบาทกลิ้วขึ้นมาแม้แต่เราก็ไม่อาจช่วยให้หลุดพ้นได้จางเฮ่อหลิงกล่าวเสียงละห้อยว่าเฮ้ยเราเกอเกอเหลวไหลจริงแต่ไทจือเป็นบุตรชายท่าน กลับลงมือต่อเราจิ๋วจิ๋วหากวันหน้าได้ขึ้นครองราชย์เราสองพี่น้องยังจะมีชีวิตอยู่หรือ จางฮองเฮาทรงแค่นเสียงดังเฮอตรัสว่าเฮ้อ ราชสำนักไร้น้ำใจเจ้าชีวิตมีเมตตาเช่นฝ่าบาทน้อยครั้งจะพบผ่าน ตอนนี้ฝ่าบาทจะจากไปแล้วหลังจากนี้พวกท่านระมัดระวังตัวกว่านี้เถอะหากถูกต้าเสวียซื่อใดจับผิดได้ยังมีผู้ใดหนุนหลังพวกท่านอีกหรือจางเฮ่อหลิงร้อนใจขึ้นมากล่าวว่าฮองเฮาตอนนี้ฝ่าบาทป่วยหนักตระกูลจางเรากำลังจะสูญเสียที่พึ่งพิงไทจือห่างเหินจากพวกเราตั้งแต่เล็กแม้แต่กับท่านก็ขาดความเคารพเท่าที่ควร รอจนไทจือขึ้นเป็นฮ่องเต้เหนือศีรษะตระกูลจางเรา เท่ากับแขวนดาบเล่มหนึ่งไม่ทราบจะตกลงมาเมื่อใด จางฮองเฮาทรงสดับเช่นนั้นพลอยว้าวุ่นพระทัยขึ้นมาทรงดำริว่าราชโอรสห่างเหินจากพระนางตั้งแต่เล็กต่อมาได้ยินข่าวลือต่างๆนานายิ่งระแวงสงสัยว่าพระนางไม่ใช่พระมารดาที่แท้จริงยิ่งห่างเหินกว่าเดิมสร้างความเสียพระทัยจนหลั่งน้ำพระเนตรออกมาตรัสว่าหรือว่าตระกูลจางของเราจะสิ้นวาสนาแต่เพียงนี้เรามีบุตรชายเพียงคนเดียวแต่หามีใจกตัญญูไม่หากลูกเราคิดจัดการตระกูลจางเราจะทำอย่างไรดีจางเอียนหลิงกลอกตาตลบหนึ่งร้องโพล่งว่า ไม่ไม่ตระกูลจางเราเกิดก้าวหน้าเพราะเชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรส ท่านแต่งให้กับฝ่าบาทตระกูลจางเราค่อยได้รับลาภยศสรรเสริญหากคิดใกล้ชิดกับฮ่องเต้องค์ใหม่ก็ต้องเชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรสจางฮองเฮาทรงงงงันวูบจึงตรัสว่าเชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรส กับไทจือหรือไทเฮาองค์ปัจจุบันยังมีพระชนชีพอยู่เรื่องการเลือกฮองเฮาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราจางเอียนหลิงกล่าวว่าไม่จือเราเข้าใจผิดแล้ว ที่ว่าเชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรสไม่ใช่หมายถึงไทจือ หากแต่เชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรสกับขุนนางคนโปรดของไทจือ จางฮองเฮาตรัสว่าสมรสกับผู้ใดหลิวเจี้ยนหลี่ตงหยางหรือว่าหลานคนหนึ่งคนใดของต้าเสวียซื่อจางเอียนหลิงแบะปากแล้วกล่าวว่าไทจือเห็นว่าพวกเราน่ารำคาญเชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรสกับพวกมันมีประโยชน์อันใดเมื่อครู่ไทจือไล่ฆ่าเกอเกอเราความจริงเข้าห้ามปรามไทจือแทงกระบี่กลับหลังแทบแทงทะลุหัวใจเรา ฟังจากปากคำเกอเกอหยางหลิงนั้นบอกกล่าวไม่กี่คำก็เกลี้ยกล่อมไทจือยอมเลิกรานั่นไม่ใช่ขุนนางคนโปรดของไทจือหรอกหรือเม่ยเม่ยท่านยังมีบุญคุณช่วยชีวิตมันสามารถผูกมัดจิตใจมันไว้จางฮองเฮาทรงสดับเช่นนั้นพระพักพลันเคร่งเครียดลงตรัสว่าหยางหลิงมีภรรยาแล้วหรือจะยกองค์หญิงให้เป็นอนุภรรยาผู้อื่นไม่ว่าองค์หญิงใดจะไม่แบ่งปันสามีกับผู้คนจางเอียนหลิงกล่าวว่าผู้ใดบอกว่าจะยกองค์หญิงให้ตอนนี้หยางหลิงมีตำแหน่งใหญ่โตต่อให้เม่ยเม่ยยกองค์หญิงแก่มันมันก็ไม่แน่ว่าจะรับเราหมายถึงบุตรีเราต่างหากจางฮองเฮาตรัสทวนคำว่าบุตรีท่านอย่างนั้นท่านก็ยกให้ใหญ่ต้องถามเราด้วยแต่ว่าบุตรีท่านถึงอย่างไรเป็นธิดาโหแย่เจ้าพระยากลับแต่งให้กับมันไม่กลัวถูกหัวร่อเยาะหรือจางเอียนหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าบุตรีเราเกิดจากอนุภรรยาหาเป็นไรไม่แต่ว่าเราผู้เป็นโหแย่ต้องรักษาหน้าไว้ไม่สะดวกกับการออกปากแต่หากเป็นฮองเฮาเหนียงเหนียงเอ่ยปากก็เป็นเรื่องดีงามประการหนึ่งเมื่อมีพระสวนีไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถอิดออดมันยังต้องยกนางเป็นภรรยาหลวงคนหนึ่ง จางเฮ่อหลิงมองดูตี้ตี้น้องชายผู้นี้มีความรู้สึกว่านี่ออกจะล้อเล่นเช่นทารกหากสามารถดึงตัวขุนนางคนโปรดของฮ่องเต้องค์ใหม่เข้ามาเป็นพวกย่อมเป็นวิธีเอาตัวรอดประการหนึ่งแต่หากยัดเยียดบุตรีให้กับผู้อื่น มันก็จะขายชีวิตให้กับตระกูลจางหรือ จางฮองเฮาก็ตรัสด้วยความขุ่นข้องพระทัยว่า แล้วกันไปเถอะบุตรชายเราขึ้นเป็นฮ่องเต้กลับขู่ขวัญเกอเกอทั้งสองของเราจนคิดประจบเอาใจขุนนางคนโปรดของบุตรชายเราสร้างความท้อแท้ใจแก่เรานักหากคิดเจรจาท่านไปเจรจาเองหากว่ามันรับปากเราค่อยออกหน้าพระราชทานสมรสให้แต่ว่าหยางหลิงรักภรรยาเพราะเพื่อนางถึงกับขัดราชองค์การบุตรีท่านไม่ได้งามปานหยาดฟ้ามันไหนเลยจางเอียนหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าหยางหลิงแม้มีน้ำใจต่อภรรยาแต่คนหนุ่มนิยมความงามฟังว่ามันรับอนุภรรยาหลายคนแล้วบุตรีเราแม้ไม่ถึงกับงามปานหยาดฟ้าแต่ก็มีรูปโฉมงดงามเราจะหาโอกาสบอกต่อมันรับประกันว่ามาถึงกิจการสำเร็จจางเฮ่อหลิงที่ด้านข้างลอบสั่นศีรษะคลุ่นคิดขึ้นแม้แต่ฮองเฮายังไม่มีความมั่นใจต่อไทจือยังมีผู้ใดที่ไทจือหวั่นเกรงคิดรักษารากฐานของตระกูลจางไว้ไม่อาจพึ่งพาตีตี้ที่ไม่มีมันสมองผู้นี้ยังคงคิดอ่านหาหนทางเอง หยางหลิงพอรับมอบวังต้องห้ามจากเหมียวขุยก็วางกำลังของแม่ทัพตูซือทั้งสามตามจุดต่างๆภายในวังทั้งจัดเวรยามตรวจตราประตูวังต้องห้ามทุกบานกลัวว่าไพร่พลเหล่านี้พอประจำการที่วังต้องห้ามจะลักเล็กขโมยน้อยล่อลวงนางกำนันใดดีที่มันเพียงหวั่นวิตกเกินเหตุตอนนี้เลี่ยนตูลู่กับเผิงจี้จูล้วนเชื่อฟังคำสั่งมันอย่างเคร่งครัดหยางหลิงยังคัดเลือกรองแม่ทัพตูซือผู้หนึ่งขึ้นเป็นแม่ทัพตูซือแทนหลิวซื่อหยงคนผู้นี้แม้ไม่มีความรู้ความสามารถแต่นิสัยใจคอสุขุมหนักแน่นเมื่อได้รับคำสั่งก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดบวกกับแม่ทัพในกองในกองทัพให้การสนับสนุนหยางหลิงดังนั้นไม่มีผู้ใดขัดคำสั่งแต่อย่างไรหลังจากรักษาการอยู่สองวันเหล่าไพร่พลล้วนปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังรักษาระเบียบแบบแผนไว้ช่วยให้หยางหลิงคลายใจลงนอกจากปัญหาวินัยทหารแล้วหยางหลิงไม่มีอันใดน่าเป็นห่วงหงจื้อฮ่องเต้มีราชโอรสองค์เดียวราชโอรสราชนัดดาอื่นของตระกูลจูถูกส่งไปครองแคว้นโดยรอบไทจือก้าวขึ้นครองบัลลังก์แน่นอนไม่เกิดเหตุการณ์แย่งชิงบัลลังก์หงจื้อฮ่องเต้ที่ทรงแต่งตั้งคนเฝ้ารักษาวังต้องห้ามใหม่เพียงเป็นวิธีการป้องกันเพื่อสับเปลี่ยนฮ่องเต้เก่ากับฮ่องเต้องค์ใหม่เท่านั้นตอนนี้หน้าที่เฝ้ารักษาการวังหลวงสำเร็จลุล่วงกว่าครึ่งแต่ตราบใดที่หงจื้อฮ่องเต้ไม่ทุเลาจากอาการพระประชวรหรือว่าตราบใดที่ไทจือไม่ขึ้นครองราชย์การเฝ้ารักษาจะไม่ผ่อนคลายประตูเมืองพระราชวังถูกสั่งปิดขุนนางที่ส่งหนังสือกราบทูลเข้าวังล้วนเข้าออกทางประตูข้างหยางหลิงที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพกำลังทั้งสามก็ไม่อาจกระดิกตัวไปที่ใดได้หยางหลิงเดินตรวจตราถึงประตูอู่เหมินไพร่พลที่ประจำการอยู่เห็นแม่ทัพใหญ่มาถึงต่างแสดงความเคารพต่อมันหยางหลิงก็ผงกศีรษะทักทายเมื่อเดินเข้าใกล้ได้ยินที่เบื้องนอกมีซุ้มเสียงผู้คนสนทนากันสร้างความสะท้อนใจแก่หยางหลิงอยู่บ้างหงจื้อฮ่องเต้เป็นเจ้าชีวิตที่ได้รับการเคารพรักจากเหล่าขุนนางนับตั้งแต่ทรงพระประชวรหนักสั่งปิดประตูวังทุกวันปรากฏขุนนางจำนวนมากมารอฟังข่าวที่ประตูอู่เหมินขอเพียงมีขุนนางรับหนังสือกราบทูลเดินออกไปจะถูกเหล่าขุนนางห้อมล้อมไว้สอบถามความคืบหน้าภายในวังจากมันหยางหลิงสั่นศีรษะคราหนึ่งหมุนตัวเดินไปทางสะพานจินสุยพลันก็เห็นขันทีผู้หนึ่งชักนำพระยาเจี้ยนชางโหจางเอียนหลิงมาเห็นจางเอียนหลิงตรงเข้ามารับหน้ากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าใต้เท้าหยางเราพระยาเจี้ยนชางโหจางเอียนหลิงเสาะหาใต้เท้าอยู่ครู่หนึ่งหยางหลิงเห็นโหแย่ท่านนี้มีส่วนคลับคล้ายกับพระยาโซ่หนิงโหจางเฮ่อหลิงอยู่บ้างจึงรีบประสานมือคารวะกล่าวอย่างสงสัยใจว่าโหแย่ท่านเจ้าพญาเสาะหาผู้น้อยมีเรื่องอันใดจางเอียนหลิงหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> เป็นเรื่องมงคลที่น่ายินดีมามาขอเชิญใต้เท้าหยางมายังที่นี้พลางก็ฉุดลากหยางหลิงมาด้านข้างยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าใต้เท้าอายุเยาว์มากความสามารถมีชื่อสถานทั่วนครหลวงบุตรีเราเกิดความนิยมชมชื่นดังนั้นเราเสนอตัวมาคิดสร้างความสัมพันธ์เกี่ยวดองกันไม่ใช่เรื่องมงคลที่น่ายินดีหรอกหรือ หยางหลิงหัวร่อออกมากล่าวว่า <laughs> หยางหลิงตบแต่งภรรยาแต่แรกไหนเลยมีวาสนาสู่ขอคุณหนูของโหแย่เข้าบ้านจางเอียนหลิงหัวร่อฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> เราย่อมทราบแต่เท้าหยางหอบหิ้วภรรยาตระเวนหาหมอรักษาเป็นที่โจทย์ขานทั่วนครหลวงเพราะเหตุนี้บุตรีเราจึงนิยมเลื่อมใสในตัวใต้เท้าลูกผู้ชายมีสามภรรยาสี่อนุภรรยาถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาหากเพิ่มภรรยาหลวงอีกคนหนึ่งมีอันใดไม่ได้หยางหลิงยิ้มพลางสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าในชีวิตหยางหลิงมีภรรยาคนเดียวโหแย่มากมีน้ำใจหยางหลิงได้แต่น้อมรับด้วยใจ จางเอียนหลิงกล่าวอย่างไม่พอใจว่าแต่เท้าหยางเรื่องนี้แม้แต่ฮองเฮาเหนียงเหนียงก็เห็นด้วย ตระกูลเราสองรวมเป็นทองแผ่นเดียวกันหลังจากนี้มีฮองเฮาเหนียงเหนียงคอยดูแลท่านจะมีอนาคตยาวไกลหากไม่รับปากเราไม่นับเป็นอย่างไรแต่กลัวฮองเฮาเหนียงเหนียงไม่พอพระทัยหยางหลิงส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า อ๋อนี่ถือเป็นพระสวนีของฮองเฮาเหนียงเหนียงหรือจางเอียนหลิงพอฟังต้องบันดาลโทสะคลุ่นคิดขึ้น เด็กน้อยนี้ไม่รู้จักดีชั่วคิดบอกว่าเราขัดราชองค์การดังนั้นไม่เห็นพระสวนีฮองเฮาอยู่ในสายตาหรือ ขณะจะพูดจาหว่านล้อมพลันได้ยินเสียงย่ำกลองระฆังคลื่นเสียงสถานทั่วทั้งพระราชวังครั้งแรกยังพอทำเนาแต่หลังจากนั้นพบว่าผิดท่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาประชุมช่วงเช้าฉะไหนย่ำกลองระฆังมิหนำซ้ำไม่ได้แบ่งแยกลำดับก่อนหลังหากบังเกิดเสียงกลองระฆังย่ำพร้อมเพรียงจางเอียนหลิงบังเกิดลางสังหรณ์อันอัปมงคลขึ้นเหลียวหน้าไปทางพระตำหนักเฉียนชิงได้ยินเสียงกลองระฆังไม่ขาดหูดังติดต่อกันเก้าครั้งสถานทั้งในและนอกวัง ไม่ว่าไพร่พลหรือขันทีนางกำนันไม่ว่าเดินเหินหรือยืนยามล้วนหันไปทางวังหลังพริบตานั้นภายในวังเงียบสงัดปราศจากซุ้มเสียงแม้แต่เหล่าขุนนางที่ส่งเสียงวุ่นวายที่หน้าประตูอู่เหมินก็สงบซุ้มเสียงไว้ หลังจากย่ำกลองระฆังก็หยุดไปครู่หนึ่งจากนั้นเสียงกลองระฆังดังขึ้นใหม่ตอนแรกมีเพียงหนึ่งคนต่อมาเป็นหลายคนสุดท้ายทั้งหมดคุกเข่าไปทางพระตำหนักเฉียนชิงหมอบร่างลงโขกศีรษะกับพื้นจางเอียนหลิงอ้าปากค้างปราศจากซุ้มเสียงใดดังออกมาสุดท้ายเข่าอ่อนระทวยคุกลงหยางหลิงยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องราวใดพลันได้ยินเสียงทุบประตูอู่เหมินแว่วเสียงร่ำไห้คร่ำครวญดังลอดเข้ามาหยางหลิงค่อยได้คิดรีบคุกเข่าลง ลอบร้องในใจฮ่องเต้เสด็จสวรรคตแล้ว บันทึกท้ายบท หงจื้อฮ่องเต้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เสด็จสวรรคตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้า มีพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา